คุณปื้มคะเขาบอกว่าชาไข่มุกอ่ะตัวไข่มุกอ่ะมันทำให้ท้องอืดนะคะ
อันนี้เพิ่งกินชาดำกับเงาะกระป๋องไม่ใช่ชาไข่มุกค่ะ
แต่ปกติคุณปื้มก็กินชาไข่มุกทุกวันนะคะ
จริงปะพี่มันทำให้ท้องอืดเหรอคะ
เขาบอกว่าถ้ากินเยอะๆอะทำให้ท้องอืดได้
ทุกคนก็ไม่เคยท้องอืดเลยค่ะ
หรือว่าคุณปื้มกินโปรไบโอติกหรือเปล่าคะมันเลยทำให้ท้องไม่อืด
เกี่ยวค่ะเกี่ยวมากพี่แมนอ่ะกินข้าวสองมื้อทุกคนเรากินแบบห้าจานอ่ะแล้วผลไม้อีกถาดนึงอ่ะคือเขาจะท้องอืดอยู่แล้วเพราะว่าเขากินเยอะไงแต่เพราะว่าเขากินแค่สองมื้อพี่แมนอ่ะจะกินโปรไบโอติกทุกวันคืออันเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้พี่แมนไม่ท้องอืดสังเกตช่วงนี้พี่แมนไม่หงุดหงิดเลย
อืมนานแล้วนะ
อารมณ์อารมณ์ดีมากแบบใจดีมาก
นานแล้วนะ อืมอ๋อ
เคยได้ยินโปรไบโอติกอารมณ์ดีป่ะคะอันนี้มันมีสายพันธุ์นั้นเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วย
เอองั้นดิพี่ก็ว่าเดี๋ยวนี้พี่หัวเราะเกินเกิน
อันนั้นพี่อ้ำหัวเราะปกติละเราตัวเนี้ยพอระบบย่อยเราดีอะเราไม่แน่นท้องอะเราก็แบบชีวิตมันจะรู้สึกดีมากขึ้นทุกคนใครที่แบบมีปัญหาแน่นท้องจุกเสียดแบบเลอบ่อยๆอะตัวเนี้ยมีส่วนช่วยนะคะแล้วก็ขับถ่ายง่ายด้วยเพราะมีพรีไบโอติกสิบสองสายพันธุ์ค่ะทุกคนเออแล้วมันจริงไหมคะที่กินไข่มุกเยอะๆแล้วมันทำให้ท้องอืดพี่อ้อมมโนปะเนี่ย
มาพี่ได้ยินมาจริง
ถ้าใครมีความรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะ